อยู่ในยุคไดโนเสาร์แล้วครับทุกคน แต่ตอนนี้เส้นทางดู โอ้ยทำไมมันมีเลเซอร์ก็ไม่รู้นะครับทุกคน โอ้โหเต็มไปหมดเลยอะต้องระวังดีๆนะครับนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำวิ่งใส่ซะแล้ว ไม่เป็นไรครับโอ้โหดูสินี่คงจะเป็นหินจากอุกกาบาต
ไม่ได้เขาเอาฟุตบอล เกมฟุตบอล
ต้องได้สิแม่
ไปสู้
อาจจะกระโดดไม่เก่งเหมือนน้องมิงมิงนะครับแต่ว่าดูสิ นี่ใครมาทำ กับดัก ในยุคนี้ไว้อะทุกคนดูสิ ค้อนอันเบลเลอร์เลยทุกคน อุ้ย แย่แล้วครับ ตอนนี้ เรากำลัง เข้าสู่ ใจกลางมหานครแห่งยุค ไดโนเสาร์ แต่ดูนี่ทุกคนมันมีคราบอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ อุ้ยดูสิ อุกกาบาตก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ แล้วดูภาพนั้นสิทุกคน เฮ้ย มันคืออะไรอะ นั่นต้องเป็นเหล่าด็อกเตอร์ ที่เข้ามาผจญภัย ในตอนแรกๆแน่นอนเลยแล้วมันมีจูราสสิก ข้างบนเขียนว่าอะไรอะ จูราสสิกเวิลด์ โอ้ย นั่นคงจะเป็นเจ้าบูแน่นอนเลยอะ งั้นประตูนี้เราต้องผ่านไม่ได้แน่นอน อุ้ย อุ้ย อุ้ยขึ้นไม่ได้ทุกคน อุ้ย อุ้ยอุ้ยแล้วเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงอุ้ยออกไม่ได้อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยก็นึกว่าเป็นประตูมิติ โอ้ยที่ไหนได้มีโปรเจคเตอร์ธรรมดา ตอนนี้เราต้องไปแล้วนะ แต่ที่สุดเราก็ผ่านแล้วครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ด่านอะไรเนี่ย หุย แล้วไดโนเสาร์เขาหายไปไหนหมดอ่ะ แย่แล้วครับทุกคน รู้สึกว่าเหมือนไดโนเสาร์อ่ะจะหายออกจากตรงนี้ไปหมดแล้วอ่ะ หุย ดูสิ ไม่เห็นมีไดโนเสาร์สักตัวเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน แล้วเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ นี่มันคือหัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เต็มไปหมดเลยอ่ะ แย่แล้วครับน้องๆมันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ แย่แล้ว เฮ้ย ดูสิหัวกะโหลกเต็มไปหมดเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะทุกคน แล้วน้ำเนี่ยเราก็โดนไม่ได้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าด้านล่างมันเป็นสารพิษ แย่แล้วครับทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นกับ Jurassic World แห่งนี้ เราต้องรีบไปสำรวจดูแล้วแหละตอนนี้ โอ้ทำไมวิ่งเอียงจังเลยเนาะ พี่เติ้ลก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับตอนนี้ เพราะว่า ลูกหมิงหมิงไม่อยู่เลยต้องพยายามทำให้ดีที่สุดครับตอนนี้ แต่ว่าดูทางข้างหน้าสิครับทุกคน มันมีอะไรแหลมๆงอกออกมาจากพื้น แล้วทีเนี้ย เราจะผ่านมันไปได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้ต้องสำรวจเส้นทางใหม่ซะแล้ว แล้วหญ้าอะไรเนี่ยมาขึ้นบนนี้ เฮ้ย มันเป็นแปลกๆเลยดิหญ้าขึ้นบนปูนเนี่ย แล้วประตูนั้นมันคือประตูอะไรอะ มันเลื่อนออกเลื่อนเข้าได้ หรือว่า เราต้องผ่านประตูนี้ให้ได้ อย่าโดนหนีบเหมือนเขาวงกตเลยครับทุกคน แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย เราจะไปทางไหนดีทุกคน แย่แล้วแย่แล้วนี่ไง ดีตกใช่ทางออกแน่นอนเลยไปเร็วเลยเฮ้ย เฮ้ย ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้แล้วทุกคน โอ้โหมันเป็นเขาวงกตที่เคลื่อนไหวได้ แล้วเมื่อผ่านประตูนี้ไปเราก็จะเจอกับอะไร เลเซอร์เต็มไปหมดเลยอะ แล้วพวกไดโนเสาร์หายไปไหนกันหมดเนี่ย แย่แล้วทุกคน ไดโนเสาร์หายไปหมดเลยอะ หรือว่าเขาจะโดนจับตัวไป ตอนนี้ เรายังไม่เจอไดโนเสาร์เลยอะลองกระโดดดูสิ ข้างล่างเหมือนซากโครงกระดูกเลยอะทุกคน เฮ้ย หรือว่าเขาจะโดนภูเขาไฟระเบิด แล้วก็ตุยเย่กันไปหมดแล้ว โอ้ ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัวเลยอะไดโนเสาร์อะ อุ้ยนั่นไงเจอด็อกเตอร์อีกแล้ว แล้วนี่มันคือโครงกระดูกเขาใหญ่มากทุกคนดูสิ โอ้โหอันใหญ่มาก โอ้โห เขาต้องเป็นไดโนเสาร์จูราสสิก ที่ตัวใหญ่มากเลยหรือว่าจะเป็นไทแรนโนซอรัสดีครับทุกคนเนี่ยคิดว่าน่าจะใช่เนาะ คน เมื่อกี้ พี่เติ้ลมองไม่เห็นนะครับ อร่อยไหมแม่ สะพานนี้ต้องไปด้านข้างนะครับทุกคน เพื่อเราไดโนเสาร์ด้วย เพราะว่าคิดว่าตอนนี้เราไดโนเสาร์น่าจะโดนจับตัวไป น่าจะใช่ ไม่ เราไม่ซื้อ เราจะใช้ความสามารถของตัวเอง ผ่านไปให้ได้ มันอยู่แค่เอื้อม เอ้ย ทำไมไม่ไป ในที่สุดเราก็ผ่านไปได้แล้วครับทุกคน แต่ตอนนี้ ขอปีนขึ้นไปดูไดโนเสาร์ก่อนเถอะนะ อุ๊ยแย่แล้วครับทุกคน ตกมาข้างล่างแล้ว อุ๊ย เฮ้ย นั่นคืออะไรอ่ะ มันคือกับดักกรงล้อ แย่แล้วครับทุกคน เอ้ย นั่นไง ว่าแล้ว เราจะใช้ความสามารถพิเศษผ่านไปได้โดยเร็ว โดยการวิ่งผ่านไป อุ้ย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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เย้ ในที่สุดก็ผ่านไปได้แล้วครับทุกคน แล้วมันคืออะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะ หรือว่าตรงนี้มันจะเปิดได้ เปิดได้ไหม อุ้ย เปิดไม่ได้ แย่แล้วครับทุกคน ตรงนี้คือด่านเปลวไฟ ที่โหดร้ายมาก ต้องระวังให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ในที่สุดเราก็ผ่านด่านเปลวไฟมาได้แล้วครับทุกคน ยังเนาะ ยังไม่เห็นสักตัวเลยเนาะ แล้วจะทำยังไงดีอะครับตอนนี้ ไดโนเสาร์ยังไม่เห็นสักตัวเลยอะ หรือว่าเขาจะโดนจับตัวไปจริงๆ เนี่ยดูสิ ยังไม่มีสักตัวเลยครับ อุ้ย นั่นมันคือทางอะไรอะ อุ้ย เราต้องวิ่งผ่าด่านตรงนี้ไปก่อนที่หินมันจะทับเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผ่านจนได้ อุ้ย นี่มันไข่ไดโนเสาร์นี่ทุกคน เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ ก๊อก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  อุ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ฟักตัวนะครับ อุ้ย เต็มไปหมดเลยอะ นี่มันช้าง ช้างไทย ช้างต้มยำกุ้ง หรือว่าเป็นช้างแมมมอสทุกคน ตอนนี้เรายังไม่เห็นไดโนเสาร์สักตัวเลยอะ ว่าแต่เราก็วิ่งมาไกลแล้วนะ เราเจอแต่โครงกระดูกไดโนเสาร์ว่ะทุกคนดูสิ ตอนนี้เรากำลังวิ่งไปบนโครงกระดูกไดโนเสาร์นะครับทุกคน จะมีอะไรหรือเปล่ารอเราอยู่ด้านล่างนี่นั่นอะไรอ่ะ นี่ไงครับในที่สุดเราก็ผ่านมาได้แล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะวิ่งไปที่โครงกระดูกข้อต่อนะครับ นี่เลยมาเลยมาเลยมาเลย แต่ว่าประตูสีเขียวนั่นคือประตูอะไรอะครับ มันเข้าไม่ได้ครับทุกคน หรือว่า มันจะสุดด่านแล้วครับ อันนี้เรามาในด่านไหนเนี่ย สรุปว่าเราไม่เจอไดโนเสาร์นะครับทุกคน
Oh no!
เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ในด่านหนีไดโนเสาร์แต่ก็ไม่เจอไดโนเสาร์สักตัวเลยนะครับ เจอแต่ไข่ไดโนเสาร์ละครับทุกคน และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AmmGames ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปุ้ยปุ้ย